อย่าพลาดบุญใหญ่ร่วมสร้างสมเด็จพระร่วงเจ้า พระพุทธอสีติวัสสามหาบพิตร พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นเมื่อรัชกาลที่ เก้า มีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ขนาดความสูง สามสิบห้า เมตร กว้าง เก้า เมตร ในโครงการสร้างพระใหญ่คืนสู่มาตุภูมิของคนไทย ประดิษฐานภายในซุ้มประภามณฑล ณ พุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า วัดสังฆาราม ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย โดยมีพระสุขวโรทัย จง จตุมโร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เจ้าวาดวัดสังฆาราม เป็นประธานอำนวยการฝ่ายสงฆ์ พระโสภณธรรมวงศ์ ดร.เจ้าคุณน้อย เจ้าวาดวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง บางขุนพรหมกรุงเทพ เป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานก่อสร้าง พลเอกเรืองโรจน์ มหาสรานนท์ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานอำนวยการฝ่ายฆราวาส ความคืบหน้าการก่อสร้างในขณะนี้ มีการประดับโมเสกทองคำ องค์สมเด็จพระร่วงเจ้า ขอเชิญรวมบุญรวมเป็นเจ้าภาพปิดทองโมเสกและบรรจุดวงของท่านฝากไว้กับสมเด็จพระร่วงเจ้า พระพุทธอสีติวัสสามหาบพิตร ทำบุญโมเสกแผ่นเล็กกองบุญละ เก้าสิบเก้า บาท โมเสกแผ่นใหญ่กองบุญละ ห้าร้อย บาท โมเสกแผ่นใหญ่กล่องละ ห้าพัน บาท เชิญร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ ชื่อบัญชีวัดอินทรวิหาร สร้างพระถวายพ่อหลวงของแผ่นดิน ส่งสลิปและแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านไปได้ที่ สอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม หนึ่ง เจ็ด สาม ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ